จุดเริ่มต้นศาลายาอ่า คลองยาเมื่อกี้ชื่อคลองยา พุทธมณฑลศาลายาและก็กรุงเทพเนี่ยตรงไปนะครับ ส่วนข้างหน้านั้นก็เรียกว่าพุทธมณฑลสายสี่นะฮะเลี้ยวซ้ายศาลายาด้วยพุทธมณฑลด้วยฮะ พุทธมณฑลคืออำเภอนะพุทธมณฑลศาลายาเลี้ยวซ้ายหมดเลยนะข้างหน้า โน่นนะที่เห็นสะพานไกลๆนะ ชิดซ้ายออกเลนซ้ายนะ แต่เรานี่กลับตรงไปนะฮะก็เรียกว่าถนนสามสามแปด
อีกห้าร้อยเมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
ถนนบรมราชชนนีตอนนี้ผ่านมหาลัยมหิดลแล้วนะ มหาลัยมหิดลอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ต้นไม้เยอะๆนะ ส่วนคนไหนจะไปสายห้าสายห้าแล้วก็ม
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
มมหิดลก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายไปออกถนนสามสามหนึ่งแปดตอนนี้เราอยู่สามสามแปด สามสามแปดนะฮะนี่คณะคณะพยาบาลศาสตร์มหาลัยวิทยาลัยขอโทษนะมหาวิทยาลัยมหิดล
เดินทางต่อไปบนถนนบรมราชชนนีอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ตรงนี้เป็นทางแยกนะก็เรียกว่าแยกพุทธมณฑลอ่า เพราะว่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เป็นอำเภอพุทธมณฑล แล้วตรงนี้ทางแยกนี้ก็เรียกว่าทางแยกพุทธมณฑล พูดตรงๆก็คือสายสี่นี่สายสี่เลี้ยวซ้ายไปข้างหน้านะฮะ นี่ ต่อไปครับพุทธมณฑลสายสามครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ถนน ถนนบรมราชชนนีนะครับเนี่ย สงสัยลองพิมพ์คำว่าโรงแรมเอเชียเออไอ ไอ้นั้นเอเชียดูดิ พิมพ์คำว่า เพราะเราเคยมาตอนมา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 หาหลานสมัยสมัยไม่ชำนาญไม่มีรถยนต์หลายสิบปีแล้ว เกือบสี่ห้าสิบปีอะ
ทำไมอ่ะ
เคยมาไงแต่ว่าอยากจะรู้ ชื่อว่า มหาลัยเอเชีย มหาลัยเอเชีย นี่ไง หลานมันเคยมาเรียน อยากจะรู้อยู่ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนตำแหน่งตรงไหนกันแน่งงงอยู่
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนบรมราชชนนี
อืม
อีก สี่ร้อย เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
อ๋อเลี้ยวตรงนี้ อ๋อเลี้ยวขวามหาลัยเอเชีย มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ซอยข้างหน้าของเรา เราเคยมาไม่ใช่มาลงมหาลัยเออ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
แล้วตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าถนนถนนบรมราชชนนี สาย สายสี่ต่อไปก็สาย
ขับต่อไปบนถนนบรมราชชนนีอีก
สายสอง
สอง กิโลเมตร
สายสองสายสาม สายสามแล้วก็สายสองเมื่อกี้ผ่านสายสี่มาแล้ว ถนนบรมราชชนนี ถนนหมายเลขสามสามแปด พุทธมณฑลสายสองอยู่ข้างหน้านะสายสามผ่านมาแล้ว
นะไม่เชื่อ
ฮะ
ไอ้จ๋านะ
ข้างหน้าครับข้างหน้าก็จะเป็นสายสองสายสาม พุทธมณฑลสายสองและก็สายสามตรงไป
อีก สี่ร้อย เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสอง ถนนพุทธมณฑลสายสาม ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสอง แล้วตัดเข้าไปยังทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสาม
สายสองสายสามอยู่ข้างหน้าครับ จะมีทางแยกออกซ้ายครับ นี่ฮะเขาบอกว่า พุทธมณฑลสายสามนะเนี่ยแยกนี้ฮะแยกใต้สะพานไปทางด้านซ้ายฮะต้องอยู่คู่ขนานนะถึงจะเลี้ยวได้นะ <laughs> เส้นหลักนี้ไปไม่ได้ครับ ต้องรู้ด้วยว่าจะไปสายไหนฮะเพราะฉะนั้นอยู่เส้นคู่ขนานไว้ก่อน อย่างรีวิวเนี่ยไม่ได้ไปนะฮะแค่บอกให้รู้แค่นั้นเองครับเออ จตุจักรนะฮะข้างหน้านะจะเป็นถนน สะพานอ่าเขาเรียก ทางด่วนลอยคว้าเออไปนู่นได้ฮะจตุจักรเนี่ยนะที่อยู่ซ้ายมือรถกำลังติดอยู่นั่นนะนั่นคือก็รอขึ้นนะครับรอขึ้นทางคู่ขนานลอยคว้านะครับ อ่าถนนบรมราชชนนี นะครับแต่ไปข้างล่างเนี่ยก็ ไปได้นะครับแต่ว่าไปบางบัวทองกับไปพระปิ่นเกล้านะครับ บางบัวทองก็เดี๋ยวเราไปหาทางชิดซ้ายเอานะครับ ชิดซ้าย แล้วก็พระปิ่นเกล้าเนี่ยก็นู่นกลับตรงไปเลยครับ ส่วนพุทธมณฑลสายสองก็ตรงไปก่อนนะครับตรงไปเรื่อยๆก่อนก็จะเจอครับ เพราะว่าเราเพิ่งผ่านทางแยกพุทธมณฑลสายสามมาเมื่อกี้นะครับ โอเคครับผมตัดคลิปตรงทางขึ้น ถนนลอยเอ่อถนน อ่า ทางคู่ขนานลอยคว้านะครับ ตัดคลิปตรงนี้นะครับ